สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องพบพ้อกับผมหลังหวยออกด้วยพี่น้องเด้อ นับช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่มแล้วพี่น้องนะครับค่ายากเก็บของเก็บหยัง นะครับ คุยกัน หลังหวยออกพี่น้องงวดประจำวันที่หนึ่งมีนา นะครับ ว่าอาจารย์ใดเข้าแน่ อ่าเจ้าใดเข้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะลืมบ่ได้กะ คือปู่สวนพี่น้องกับอาจารย์แดงอาจารย์แดงเข้าสามสี่งวดติดนะครับงวดผลผ่านมากกะเข้าทั้งบุญทั้งล่าง วันนี้เพิ่นกะเข้าอีกพี่น้องหาสองสองหาเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือคนพิเศษ นะครับเลขของคนพิเศษอยู่ภายในวัดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นกะ บ้านอยู่ข้างวัดแต่ว่าเพิ่นไปทำความสะอาดซอยหลวงปู่ นะครับเพิ่นกะ เลขเพิ่นกะถ้าจับไปจับมากวยไปกวยมากก็ถือคือเก่าพี่น้อง งวดก่อนเพิ่นก็ให้ถือพี่น้องแต่ออกตัวหน้า นะครับถ้าพี่น้องจับใส่กัน กลับไปกลับมาก็ถือ สำหรับเลขคนพิเศษเด้อพี่น้อง นะครับเอาพี่น้อง เลขก็อันหลายหลายพี่น้องนะครับเลขห้าสองก็อันเลขห้าศูนย์ก็อัน นะครับ อันใจเครื่องหนึ่งก็มีผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้พี่น้องนะครับเลขมันชนกันหลายหม่อง นะครับ สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาพี่น้องมีอยู่สี่อาจารย์นะครับที่เขา แล้วก็เป็นอาจารย์ใดนั่นพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องเด้อ นะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันสำหรับมื้ออื่นผมก็จะติดตาม นะครับแนวทางให้กับพี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน สำหรับเลขของอาจารย์แดงกับเลขของปู่สวนเด้อพี่น้อง นะครับหรือว่าปู่ซีสุกก็สิบ่ได้ไปพี่น้องเพราะว่าไกล นะครับเราจะเอาของย้ายของเดินทางกลับชุมแพพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็เอารถมาจอดถ่ารอแล้วพี่น้อง อื่นเช้าก็จะขนของ ขึ้นรถย้ายไปชุมแพพี่น้อง อันนี้ก็คือเลขคนพิเศษพี่น้องเห็นน้ำกันแล้วพี่น้องเนาะ เอา พี่น้อง อาจารย์ที่เขานะครับคือคุณพ่ออดิเรกนะครับเปิดให้วิ่งที่ห้า นะครับงวดนี้นะครับเขาถึงหาบนหาล่างเขาสามตัวเลยพี่น้อง นะครับพ่ออดิเรก นะครับเซียน เลขวิ่ง นะครับเซียนเลขวิ่งเซียนคำนวณหวยทางโกสุมพิสัยพี่น้อง นะครับเพิ่นให้มานะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามพี่น้องนะครับงวดแรกก็เข้า นะครับงวดที่สองหลุดงวดที่สาม อ่าเปิ้นให้ที่วิ่งที่ห้าพี่น้อง สำหรับเลขของคุณพ่ออดิเรกเด้อเปิ้นให้วิ่งที่ห้าเปิ้นจับคู่จับชุดให้พี่น้อง ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามพี่น้องสามหางเคียงเคียงแก่นแก่นนะครับออกห้าสองตรงตรงพี่น้อง นะครับสำหรับเลขของคุณพ่ออดิเรกเด้อ นะครับ เอาเปิ้นให้วิ่งที่ห้าตัวเดียวแก่นแก่นพี่น้อง เข่าห้า บนห้าล่างพี่น้องข้างล่างออกห้าห้าข้างบนออก หกห้าสองพี่น้อง เต็มเต็มเลยพี่น้องเนาะเอาติดตามคุณพ่ออดิเรกให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน นะครับ ที่ติดตามผู้ที่คือให้ถือก้อนหมูด้วยพี่น้องลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันผู้ที่ให้พระท่านถือก็จะติดตามที่หลัง นะครับ เอาต่อมากับวัดปูศรีสุขด้วยพี่น้องนะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง มีนานะครับ ออกไปที่ผ่านมาไปกี่พี่น้องเนาะ คุยกันทักกัน ว่าสู่พี่น้องฟัง หลังเลขออกปูศรีสุข นะครับปูศรีสุขก็เข้ามาหลายตัวหลายงวดพี่น้อง นะครับเพิ่นมาผาดงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาปูศรีสุขพลาดพี่น้อง นะครับงวดนี้ปูศรีสุขเอาคืนพี่น้อง นะครับเพิ่นจะสร้างศาลาเพิ่นจะสร้างกำแพงนะครับปูศรีสุขนี่เพิ่นจะจัดงานมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล นะครับอยู่ทางโกสุมพิสัยนะครับบ้านศรีสุขหรือว่าวัดศรีสุขพี่น้อง นะครับเพิ่นจัดงาน อ่าบุญพเวทพี่น้อง นะครับมีลำวงการกุศลลำวงย้อนยุคนะครับมีหมอลำพี่น้องนะครับอยู่ใกล้ก็ไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่วัดศรีสุขหรือว่าบ้านศรีสุขอยู่ข้างบุงลิงนะครับบุงลิงโกสุมพี่น้อง นะครับผมก็รับปากหลวงปู่ว่าจะไปนะครับแต่ว่า ผมยากครับยากติดยากหลายครับพี่น้องย้ายของนะครับบ้านเซาเพิ่นเพิ่นให้ออกมือมืออื่นเช้าพี่น้อง จำเป็นต้องเอาของออกจากห้องเพิ่นก็ต้องเอาของไปไว้ชุมแพพี่น้องเนาะ เอา ขอฝาก นะครับ ฝากขอ บอกปูนะครับเอาเสียงนี้ยาวๆนะครับในคลิปนี้ไปถึงปูเด้อปูวัดศรีสุขนะครับถ้าปูเบิ่งคลิปนะครับก็ขอโทษขออภัยนะครับทางช่องทวีคนเดิมนะครับถ้าบ่ได้ไปงานปูวันที่สองขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปูเด้อนะครับลูกหลานยากนะครับขนของไปอำเภอชุมแพเพิ่นให้ออกวันที่สองตอนเช้าพี่น้อง นะครับพอดีก็โท่มกับงานปู นะครับปูเพิ่นจัดงานวัดศรีสุขวันที่สอง นะครับเลขปูก็ให้ที่ สองห้าห้าสองเด้อปูเขาคือเก่าพี่น้องนะครับให้มาสี่หางวดพี่น้องผิดงวดเดียวพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาปูผิดนะครับพี่น้องงวดนี้ปูเขาคือเก่า นะครับต่อมาก็เป็น ที่ลืมบ่ได้พี่น้องที่ลืมไม่ได้ก็คืออาจารย์แดงโค้งสุดท้ายพี่น้อง เขาตึงผัวตึงเมียงวดนั้นนะครับงวดสี่หนึ่งหนึ่งเมียก็ได้สามตัวผัวก็ได้เก้าสองพี่น้อง ได้แสนปลายพี่น้องเนาะ งวดผ่านมาบางหนึ่งหันเมียก็ได้ นะครับแปดศูนย์ผัวก็ได้หนึ่งเจ็ดพี่น้อง นะครับเข่าทั้งบนทั้งล่างอีก งวดนี้นะครับอาจารย์แดงเข่าอีกพี่น้องนะครับอาจารย์แดงเข่าตรงๆพี่น้องห้าหนึ่ง ห้าสองหกหนึ่งเข้าที่ห้าห้าสองตรงๆเลยพี่น้องเด้อชุดใหญ่เพิ่นให้นะครับชุดใหญ่ นะครับจุดใหญ่ก็มีสองห้าห้าสองคือกันพี่น้องจุดน้อยสำหรับคนงบน้อยนะครับต่อยหนักพี่น้อง คือเพิ่นให้ซื้อนะครับสามตัวนี่ผู้พี่มีเงินหน่อยพี่น้องห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็หกหนึ่งพี่น้องสำหรับเลขอาจารย์แดง ที่พลาดไว้พี่น้องอาจารย์แดงเขา หางวดติดพี่น้องเนาะ อ่าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เข้าเฉพาะบนเด้อล่างบ่เข้านะครับ สำหรับอาจารย์แดงนะครับเพิ่นเก่งแท้พี่น้องเป็นเซียนคำนวณหวยพี่น้อง บวกกับความฝันนำพี่น้อง นะครับ เอา ต่อมานะครับ ต่อมากะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ ที่จะลืมบ่ได้นะครับ เก้างวด ผิดงวดเดียวพี่น้อง นะครับจากงวดที่หนึ่งมาหดงวดที่เจ็ดเข่าถือตรงๆไม่ได้กลับตรงๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง ตัวเดียวหางเดียวเข่งๆนะครับ ออกบนออกล่างพี่น้องแต่ตัวเดียวหางเดียวทุกงวดพี่น้องเนาะ แต่ ให้ซื้อบนกับซื้อล่างสำหรับปู่สวนฝันแม่นพี่น้องเทวดา นะครับเพิ่นมาเข้าฝัน ปู่นะครับเพิ่นว่าสิมาบอกให้ลูกให้หลานร่ำรวยเงินทองมีความสุขมีเงินมีคำแล้วเทวดาเพิ่นหังสิหนีจากไปเพิ่นว่าเนาะความฝันของปู่สวน เพิ่นเว้าสู่เฮาฟังพี่น้องผมก็ได้เว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนำกัน นะครับปู่บอกว่า ถ้าถูกห้าสองงวดนี้งวดที่สองหังสิจังก็นี่อีกนะครับงวดต่อไปพี่น้อง บ่แม่นงวดที่สองงวดต่อไปงวดที่สิบพี่น้องหังสิจังก็เก่า นะครับงวดหนึ่ง ถึงงวดที่เจ็ดถูกพี่น้อง มาผาดงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดผมลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเพิ่นให้ที่ห้าสี่สี่ห้าพี่น้อง นะครับเลขออกที่แปดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งพี่น้อง หลุดงวดที่แปดพี่น้องเนาะ งวดต่อมาคืองวดที่เก้านะครับงวดหนึ่งมีนา ปูบอกว่าถือแท้แน่นอนซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายปูให้หางเดียวแขนแขนตรงๆพี่น้องห้าสอง นะครับห้าสองปู่สวนฟันแม่นออกมาตรงๆพี่น้องหกห้าสองพี่น้องเนาะ เอา ให้มาเก้างวดผิดงวดเดียวพี่น้องนะครับงวดที่สิบปูบอกว่า จัดหนักเลยพี่น้องนะครับได้ยินจากปากปู่ที่ให้สัมภาษณ์นะพี่น้องเนาะเอามืออื่นติดตาม สัมภาษณ์ ปู่เบิงนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ขอหมายเลขบัญชีของปู่นะครับมืออื่นนะครับผมติติดตามขอหมายเลขบัญชีของปู่ส่วนให้พี่น้องลงไป ในสมุดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อลงไปให้ในช่อง นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ถูกเลขนะครับอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปู่ส่วนนะครับซอยคายุกคายาเพิ่นนะครับปู่ส่วนเป็นคนป่วยติดเตียงพี่น้อง นะครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแย่งนำกันนะครับ อาจารย์ซีอาจารย์เค็งๆดังๆทั้งนั้นพี่น้อง นะครับปู่สวนฝันแม่นเก้างวดผิดงวดเดียวพี่น้อง นี่พี่น้องเนาะเทวดาเพิ่นมาบอกสู่งวดพี่น้องได้ยินเพิ่นว่าจังสั่นนะครับความฝัน นะครับเพิ่นว่าบอกลูกบอกหลานรวยแล้วมีเงินทองแล้วเพิ่นทางสิหนีจากไปว่าสั่นเพิ่นให้ตัวเดียวเค็งๆพี่น้อง บ่มีหลายตัวพี่น้อง ให้แค่ตัวเดียว ทุกงวดพี่น้องแล้วก็เลขก็บ่ได้กลับพี่น้อง นะครับแค่ซื้อบนซื้อล่างไว้อาจารย์แดงนี่ก็สี่งวดติดแล้วพี่น้อง นะครับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เข้าบนนะครับล่างไม่เข้านะครับจะเข้าบนพี่น้องอาจารย์แดงนี่ก็ เข้าเก่งคือกันพี่น้องเก่งคักเก่งแน่พี่น้องเนาะถูกทุกงวดพี่น้อง สำหรับเลขอาจารย์แดงนะครับพี่น้องนะครับหาตรงตรงๆนะครับปู่ศรีสุข งวดก่อนผาดพี่น้องเนาะ ถัดไปสองสามงวดเข้าตรงๆคือกันพี่น้องหน่อยตัวหน่อยชุดนะครับ เอาพ่ออดิเรกนะครับพ่ออดิเรก เซียนคำนวณหวยนะครับเลขวิ่งตั้งจับชุดนะครับงวดนี้เพิ่นให้วิ่งที่ห้าเข้าเต็มๆเลยพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจที่เขามาติดตามรับชมรับฟังด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องผมนำแน่นะพี่น้อง นะครับผู้ติดตามก็บ่สั้นหลายช่วงนี้ยากหลายพี่น้อง ย้ายของไปอำเภอชุมแพพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจลุงป้าอาอาทุกทุกท่านนะครับที่เขามาเสียสละนั่งชมนั่งฟังผมเว้า ตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้อง เบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบให้ผมนำด้วยพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับพอได้ค่าน้ำมันน้ำมัน นะครับพอมีน้ำมันกะ ไปหาตัวดีตัวดีไปหาแนวทางมาให้พี่ให้น้อง ไปบ่ได้หรอกพี่น้องนะครับ ยิ่งใหญ่ไปอยู่ชุมแพนะครับเดินทางมาขอนแก่นทางโกสุมนี่ ก็ลอยกว่าโลพี่น้องนะครับก็ยิงเดินทางไกลกว่าเก่าพี่น้องเนาะเอาจังใดพี่น้องให้กำลังแรงใจกันนะพี่น้องเด้อหักกันดีก็สร้างกันนะครับ ผมกะเป็นช่องน้อยๆฝากพี่ฝากน้องนะครับบางตัวเลขตัวดีมันดีบางใดนะครับเพิ่นได้บางใดดีบางใดเด็ดผมติดตามมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเร็วๆคือเก่าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมนะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีครับ